สวัสดีเช้าวันที่ 23 มิถุนายน 2565 กับอากาศขมุกขมัวมีเมฆหลายในพื้นที่ภาคอีสาน แต่กลางเว็นก็สิร้อนจักหน่อย สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องหลังจากปิดฤดูกาลหมอลำแนวโน้มของหมอลำคณะใหญ่ๆ หรือศิลปินดังๆสิไปในทางทิศทางใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ต้องบ่ลืมว่าหมอลำกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานเป็นของคู่กัน หมอลำในอดีตที่แสดงได้ต้องมีงานบุญงานประเพณี และมีการจ้างหมอลำกับตอนมีงานบุญงานประเพณีของชาวอีสาน ถ้าอยากให้สมหน้าสมตาเจ้าภาพหรือหมู่บ้านใหญ่ๆแหน่ก็ต้องหมอลำคณะใหญ่ๆหรือศิลปินดังๆ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เบิดฤดูกาลบุญประเพณี หมอลำสิเบิดการแสดงก็หลังจากบุญบั้งไฟแล้วก็สิเข้าสู่ช่วงฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน หมอลำก็สิปิดฤดูกาลมาเริ่มกันใหม่ หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้ากันแล้วก็สิมีงานบุญกฐินงานบุญผ้าป่า ตอนนั้นหมอลำก็สิเริ่มมีชีวิตชีวามีงานเข้ามา แต่ว่าหมอลำยุคนี้เป็นหมอลำยุคใหม่ มีหมอลำออนไลน์เข้ามา หมอลำวงใหญ่ๆหรือศิลปินดังๆ ถ้าบ่มีการแสดงหรือบ่มีความเคลื่อนไหวหยังเลย มันก็คือสิบ่แม่นกับหมอลำยุคนี้ ฉะนั้นแล้วหลังจากปิดฤดูกาลก็สิมีหมอลำออนไลน์เข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่เหงากันแน่นอน ศิลปินกระแสดีๆ เป็นต้นว่าแอนอรดี บอยศิริชัย นกพงศกร ยุกิเพ็ญผกา แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หมอลำคณะใหญ่ๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ระเบียบวาทศิลป์หรือแม้กระทั่งรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ยุคใหม่ที่มีเฮียหน่อยเข้ามาร่วมงานนำ ศิลปินเหล่านี้หรือหมอลำวงใหญ่ๆ น่าสิเฮ็ดหมอลำออนไลน์ในช่วงหมอลำปิดการแสดง งานเจ้าภาพบ่มีก็เป็นการใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์ในการสร้างกระแส มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด มีการแสดงตลอด แต่การแสดงเหล่านี้ก็ได้แต่วงใหญ่ๆหรือศิลปินดังๆ ถ้าเป็นคอนวอยแดนเซอร์หรือคนบ่มีบทบาทในวงก็กลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา รอฤดูกาลเปิดวง ออกพรรษาลาพระเจ้า ก็มาเริ่มฤดูกาลหมอลำอีกเทื่อหนึ่ง ฉะนั้นแล้วปีนี้ก็น่าสิเห็นหมอลำออนไลน์กันอย่างคึกคักคึกคื้นกันแน่นอน ให้พี่น้อง FC ที่ชื่นชอบศิลปินหรือหมอลำวงใหญ่ๆได้เบิ่งกันอยู่ตลอด ก็เป็นทัศนะอาจสิมีคนบ่เห็นนำก็ได้ ใครมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ